ถ้าเราเห็นอะไรเราไม่ได้เห็นคนเดียว เรามีคนอื่นเป็นพยานกับเราด้วย
เห็นมีอะไรบางอย่างเกาะอยู่บนเพดาน
หุ่นพยนต์ ภาพยนตร์ที่ท้าทายความเชื่อ ความศรัทธา กับสารลึกลับอันน่าสะพรึง ดังนั้นการทำงานของทีมงานทุกคนก็ตั้งใจสุดๆ เพื่อให้ภาพที่ออกมาได้ทั้งความหลอน สยองใกล้เคียงกับการทำพิธีกรรมของจริง จนบางครั้งก็มีบางสิ่งบางอย่างที่อธิบายไม่ได้
จริงๆ แล้วตอนที่ได้จับหุ่นพยนต์ครั้งแรกอ่ะ พี่เขาบอกว่าคือของจริงนะคะกลัวค่ะกลัว เพราะว่ามันจะมีเหมือนแบบอักขระที่แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
กลัวครับ
แล้ว location location
กลัวครับ
คือแบบเคยเห็นหุ่นอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมที่เป็นส่วน
กลัวครับ กลัวจริง ๆ ครับ
ผมว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์อาจารย์ชวนหรือที่วัดโขแก้ว ผมว่าในตามความเชื่อผมนะ ผมว่าถ้ารอรอให้มันเป็นหนังเรื่องเนี้ยเขาก็เลยอนุญาตให้ผมไปถ่าย แล้วผมก็เลยได้ไปถ่ายอย่างที่ผมผมรอมาสี่ปีจริง ๆ
เวลาเราถ่ายทำอะไรเงี้ยฮะมันตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนแบบมีอะไรแวบๆแวบๆแต่ว่าเราเราก็พยายามทำงานไปอะไรเงี้ยฮะมันก็มีรู้สึกบ้างมีแบบขนลุกบ้างอะไรเงี้ย
ทุกอย่างมันน่ากลัว น่ากลัวมากๆ ถ้าเราเห็นอะไรเราไม่ได้เห็นคนเดียว เรามีคนอื่นเป็นพยานกับเราด้วย
ไม่เว้นแม้แต่นิกคุณาทิพย์ก็ได้พบเจอเรื่องสยองขนหัวลุกกับการท่องคาถาองค์การมหาปลุก จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับได้ทำให้นิกเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริง
ไอซีนนั้นเนี่ยผมจะต้องแบบเหมือนสวดท่องโอมปลุกปลุกมหาปลุกท่องอยู่นานมากคือท่องออกเสียงเลยครับพี่ตอนเข้าซีนเนี่ยก็เจ็บตัวด้วยได้เลือดด้วยนี่ยังเป็นแผลอยู่เลยเนี่ย แล้วก็กลับไปที่โรงแรมเนี่ยตอนเข้าไปในโรงแรมก็รู้สึกแปลกๆสักพักเหมือนเห็นเห็นมีอะไรบางอย่างเกาะอยู่บนเพดาน คือมันน่ากลัวมากเขาก็บอกว่าแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราแบบ ท่องคาถาปลุกหุ่นหรือเปล่าคาถานี่มันจะมีสองสายใช่ไหมมีสายดำกับสายขาวแบบสายแบบพายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราท่องเป็นสายดำด้วย มันเหมือนเป็นการแบบเปิดให้แบบเรารับอะไรเรื่องพวกนี้หรือเปล่า
การถ่ายทำเบื้องหลังก็เช่นกันได้บันทึกภาพเกิดเหตุการณ์ที่นักแสดงและทีมงานพบเจอไม่ใช่ต้องการมาปั่นสร้างกระแสเพียงแค่จะบอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ก็เป็นอีกครั้งที่หาคำตอบไม่ได้
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นไม่แบบ
มึนบิงแบงไปเลย
เออ
ดูไหม ครับดูไหม
ดูไหม
อ๋อโอเค
นี่ครับมีลำธารข้างๆครับ บรรยากาศน่าแคมปิ้งสุดๆ ของจริงครับอันนี้ของจริงเกิดขึ้นจริงนะย้อนภาพกลับไปดูได้เลย
ขลังหรือไม่ขลังแต่เครื่องรางยึดเหนี่ยวจิตใจของทีมงานจัดเต็มแบบพร้อมมากถึงมากที่สุด
ถ้ารู้สึกน่ากลัวแค่ไหนในภาพอะเอานั้นมาคูณสิบจริง น่ากลัวกว่าเยอะ
เมื่อเล่นกับความเชื่อท้าทายกับความศรัทธาจงอย่าให้ความกลัวทำให้คุณไม่กล้ามาพิสูจน์ หุ่นพยนต์
กลัวครับ
เก้า มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์